ขนาด
อันนี้ขั้นตอน
ขี่จัด
ขั้นตอนเอ็ดไม้งามันอันนี้ สั่งซิด เอ็ดไม้งามัน อันนี้เป็นเครือบิน เครือบินบ่แม่นเครือทัดเขาเครือบินก็สิได้อยู่ประมาณ2 ปี
ไอ้เมื่อพอเท่าพิษผมน่าเฮ้ย
แล้วก็ดอก แล้วก็ดอก แล้วก็ต้องได้เฮ็ดใหม่เรื่อยๆบ่เกิน2 ปี3 ปีต้องได้เฮ็ดใหม่เด้ รอบนี้ ถึงดางสิบ่ขาดแต่ว่าไม้มันสิเกิดการชำรุดเนาะเกิดการหักก็ต้องได้เฮ็ดใหม่เรื่อยๆถ้าเอาเหล็กบ่ได้พี่น้องเหล็กนี่มันเป็นสนิมเหล็กบ่ได้
หนา
เป็นสนิมปลาบ่เข้าได้ถ้าเกิดสนิมแล้ว
ห่วยตัวกูมารุ่นแรกเนี่ยครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนการ เอ็ดโครงสร้าง โครงสร้างของลอบ โครงสร้างของลอบต้องทำลักษณะนี้ก่อน อันนี้คือทางปลาเข้าเด้ตัวนี้ น้องเอ้ย ทางปลาเข้า นี่คือโครงสร้างของลอบ ลักษณะนี้ หลายหลังแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดนี่ก็ได้เนาะ ลอบปลานาง บ่ว่าแต่ปลานางแล้วเข้าคู่ปลา ว่าเพิ่นนี่เอ็ดคักเลยน้องเอ้ย สุดยอด ประมาณจัก150 เซน ความสูงมันเนาะ ความกว้างก็ ประมาณ80 เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง เครือคัดเขาอย่างเดียว บ่ได้เอาเครืออื่น ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเลยได้ตอน
แต่ว่าอันนี้บ่เป็นนี่บางนี่
อันนี้ช่างยุอันนี้ผ่านป่าคือกันได้ นี่เอ็ดเรียบร้อยแล้ว เอ็ดหน่วยลอบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนตีหมันใส่
มึงไปสาธิตการเข้ามึงไหม
บ่มันจักบ่มีไผการเข้าเนาะ การเข้าหน่วยมันเนาะเดี๋ยวเฮาเอ็ดซะก่อนเฮาจังสินั้นอันนี้ตีมันเพื่อป้องกัน ไอ้ ตาข่ายมองนี้มันขาดเนาะมันสิกระทบกับไม้ กับหลักเนาะกับหลักยามเฮา น้ำไหลนะเวลาน้ำไหลมามันสิเชือกตัวนี้นี่มันสิปะทะกับไม้ มันสิขาดต้องตีอันนี้กันไว้ เอิ้นว่ามันเป็นพลาสติกแข็ง
ปีนี้บ่มีคำว่าขาดวะน้ำไหลขึ้น
หน่วยลอบอันนี้พร้อมเกือบพร้อมสิไซแล้วเอาแค่เอาเชือกเนาะ เชือกมามัดใส่ เชือกมามัดใส่แล้วก็แล้ว
โอ้ยตาดาไปทางไหนวะ
เบิ่งดูดิ แล้วแหละตอนนี้ แต่ยังขาดเชือกเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ใส่เชือกอยู่ ดางลอบขนาดนี้ 4 เซน
หวานเด้อันนี้
4 เซน อันนี้เป็นเอ็น อันนี้ดางนี้ดางเอ็น ได้คือกัน เป็นแบบนี้ก็ได้ เป็นแบบสีเขียวนี่ก็ได้ หรือเป็นสีขาวนี่ก็ได้ แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ส่วนมากเอ็นอันนี้ปลาใหญ่เข้าแล้วบ่อยู่เด้ เป็นปลาขาว ปลาเคิงจั่งซี้ หรือปลาอีก่ำจั่งซี้ เข้าแล้วบ่อยู่ ขาด แต่ถ้าเป็นเอ็นเขียวแบบนี้ โอ้ย บ่เหลือเลย บ่ขาด เพราะมันมีความเหนียวความมั่นกว่ากัน อันนี้คือสำเร็จแล้ว เฮือนหลังคานี่ โอ้ เอ็ดหลายเด้ 50-60 หลังน้องเอ้ย แต่ว่าถามเพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายเด้ บ่ขาย เพิ่นว่า เอาไว้ใส่ ถึงสิขายก็บ่รู้ว่าสิส่งจั่งใดเนาะ มันประกอบบ่ได้ มันจั่งใดล่ะ พุ้นน่ะ โอ้ เต็มเฮือนเลย ป๊าดติโธ่ เต็มไปด้วยลอบ อันนี้พร้อมใส่แล้ว เพิ่นมัดเชือกใส่แล้วอันนี้ มัดเชือกอันนี้ใส่แล้ว พร้อมใส่ ดางขนาด 3 เซนครึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นขนาด เอาปลาตัวน้อยแน่จักหน่อย 3 เซนครึ่งกับ 4 เซน อันนี้น่าจะเป็น 4 เซนตัวนี้ น่าจะเป็นดาง 4 เซนเนาะ ประมาณ 60-70 หลังได้ นี่ พุ้นน่ะ พร้อมใส่ น้ำมาก็แม่นเอาลงไปใส่เลย